ครับท่านผู้ชม ผลงานวันนี้นะครับ กุ้งแม่น้ำแท้ๆนะครับ นี่เลย งมเองกับมือท่านผู้ชมเราต้องมานั่งใส่ ปอกก่อนครับ ไม่ให้น้องหนีบกันนะครับ เพราะว่า ถ้าน้องหนีบกันเนี่ยกล้ามก็จะหักนะครับ มันก็จะดูแบบว่าให้นั่นนะท่านผู้ชม นะครับเดี๋ยวถามอีกอะไรพี่ใช้อะไรลองกล้ามหลอดไข่มุกนะท่านผู้ชม นี่เลย ผลงานวันนี้ของเรา โอ้ย สู้กันน่าดูนะท่านผู้ชมดูดิ โอ้โหดูดิ
แม่งหนีบรอเลยอะ
ดูดิ จับกล้ามนี้มันจะควานอีกกล้ามนี้ท่านผู้ชมอ้าย เนี่ยเคยใส่ใส่อย่างเงี้ยเราลืมว่ายังไม่ใส่กล้ามหนึ่ง เขาหนีบปักไปท่านผู้ชม ดูดิกล้ามเหลืองไซส์สวยๆท่านผู้ชม
วันนี้คือแบบ ยอมเลยว่าตัวใหญ่มากอะ
นี่แหละคือขั้นตอนทุกวิถีทาง อืม นี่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  นี่ นี่โคกพี่บิ๊ก สองขีดครึ่ง กุ้งแม่น้ำแท้ๆเนี่ยก็จะเป็นไซส์สองขีดครึ่งสามตัวโล มีไหมถามนานแถมนานจะเจอทีสี่ตัวโลยังพอเจอแต่ถ้า กุ้งแม่น้ำแท้ไซส์ สองตัวโลไม่มีสองตัวโลกว่าไม่มี แม่น้ำบ้านผมนะปทุมธานีสั่งปทุมธานีอ่ะไม่มี อาย
เต็มที่สี่ขีดครึ่งโลอะไรเงี้ยนะ
อืม นานๆนะนานๆสี่ครึ่งโล
แต่น้อยอยากจะเจอทีอะ
ใช่คิดดูเลยครับท่านผู้ชมงมเองกับมือ
งมเสร็จก็ต้องมานั่งเปลี่ยนกองเปลี่ยนน้ำกุ้ง
ใช่
ใส่ปอกกุ้ง
ใส่ปอกกุ้ง ใส่ใส่นวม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 ให้น้อง
หลายขั้นตอน หลายขั้นตอนเลยแหละ
จะได้ไม่เจ็บเวลาเขาต่อยกัน ต้องรีบนะครับเพราะว่าผมไม่ดีออกซิเจน
อืม
ใส่แต่ตัวสุดยอด เอา
ตัวนั้นน่าจะไม่รอดแล้วแหละตัวนั้นโดนหนีบตัวกุ้งนิ่มอ่ะ
อืม เดี๋ยวต้องแยกกุ้งนิ่มอีก ดูดิ ความดุร้าย
อืม โอ้แล้วน้ำไม่ใส่มันจะตายไหมเนี่ย
ก็ต้องรีบ กุ้งต้องมีออกซิเจนตลอดนะท่านผู้ชมเพราะว่าแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยน้ำมาไหลขึ้นไหลลงตลอดทำน้ำไม่ได้นิ่งนะครับแล้วท่านผู้ชมบอกว่าทำไมต้องใส่ออกซิเจนเพราะว่าใส่ครับต้องใส่ครับเพราะน้ำแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยมันมีออกซิเจนอยู่ในตัวอยู่แล้วนะครับ
น้ำมันเป็นน้ำเยอะแบบไหลหมุนเวียนตลอด
หมุนเวียนตลอดใช่